สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาดา คำโคตรสูนย์ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่ง สาขางานธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด อาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หน่วยที่หนึ่ง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับธุรกิจดิจิทัล ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องธุรกิจแบบดิจิทัลนั้น มาทำความรู้จักคำว่าธุรกิจกันแบบคร่าวๆก่อนค่ะ ธุรกิจคือการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจในหลายๆเรื่องที่เชื่อมโยงกัน โดยมีกิจกรรมหลักคือ ผลิตสินค้าและบริการและแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค ทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจขึ้น โดยธุรกิจมีเป้าหมายคือ ผลตอบแทน กำไรจากการขายสินค้าหรือบริการ และประโยชน์ต่างๆ หลักการสำคัญคือ ทำให้เขาเชื่อแล้วเก็บเงินเข้ากระเป๋า Digital Business คือการนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาพัฒนาธุรกิจที่ทำเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคในทางเลือกซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ แต่ละจุดประสงค์หลักก็คือ การหาทางเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจนั้น เอง เช่น การนำแอปพลิเคชันมาช่วยในการเข้าถึงผู้บริโภคยุคใหม่ที่ชอบใช้สมาร์ทโฟน การสร้างช่องทางขายผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ต่างๆ และการนำโฆษณาไปรวมถึงการสั่งซื้อและการจัดส่งสินค้าในแบบออนไลน์เป็นต้น ภาพรวมของ Digital Business คือการเปลี่ยนแปลงธุรกิจที่มีอยู่แบบเดิม คือธุรกิจที่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับเปลี่ยนโครงสร้าง การเปลี่ยนแปลงธุรกิจจากแบบเดิมไปสู่ Digital Business ทำอย่างไร เริ่มต้นจากการสร้างช่องทางในโซเชียลมีเดียเพื่อนำธุรกิจจากออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์แพลตฟอร์ม ปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางธุรกิจให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับผู้บริโภคยุคใหม่มากยิ่งขึ้น เช่น การทำการตลาดยุคดิจิทัล ให้ผู้บริโภคมีพลังในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ มีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการให้ได้รับรู้ครบรอบด้าน สร้างความน่าเชื่อถือในแบรนด์ให้มากยิ่งขึ้น เพิ่มมูลค่าการสร้างภาพลักษณ์ ทำให้ผู้บริโภครู้สึกได้รับการยกระดับเมื่อใช้สินค้าหรือบริการนั้นๆ พัฒนาสินค้าและบริการให้มีความคิดที่แตกต่าง สร้างสรรค์ไม่ซ้ำใคร ตรงนี้จะทำให้สินค้าและบริการมีความเป็น อินโนเวชั่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการอะไรใหม่ๆที่มีประโยชน์กับชีวิตได้มากยิ่งขึ้น สร้าง Facility ที่มีความรวดเร็ว ว่องไวให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ช่องทางการสั่งซื้อ จัดส่ง รับสินค้า การชำระเงิน เป็นต้น ทุกอย่างควรสะดวกง่ายและรวดเร็ว มีระบบการเก็บข้อมูลจากผู้บริโภค เพื่อนำไปปรับปรุงและใช้วิเคราะห์แนวทางในการดำเนินธุรกิจในภายภาคหน้า ตรงนี้จะต้องใช้เทคโนโลยีในการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะ ดังนั้นความสำคัญของ Digital Business ก็คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจที่เป็นอยู่แบบเดิมให้มีความทันสมัยออนไลน์สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ได้ทันท่วงที เพื่อเพิ่มยอดการขายและลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ